เชื่อว่าเดี๋ยวนี้เวลาที่เดินทางบนท้องถนนนะครับ เราจะได้เห็นรถ EV หรือยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นจนเริ่มคุ้นตา บางคนก็มองว่ารถไฟฟ้าแต่ละคันก็เหมือนๆกันนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าจริงๆ แล้วยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ประเภท ประเภทแรกยานยนต์ไฟฟ้าไฮบริดหรือ HEV Hybrid Electric Vehicle ยานยนต์ไฟฟ้าแบบลูกผสม ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงทั่วไป และมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมแบตเตอรี่ทำให้ใช้พลังงานต่ำกว่ายานยนต์ปกติ รวมทั้งยังสามารถนำพลังงานกลที่เหลือหรือไม่ใช้ประโยชน์ เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเก็บในแบตเตอรี่ จึงไม่มีการเสียบปลั๊กเพื่อชาร์จไฟ ประเภทที่ 2 นะครับ คือยานยนต์ไฟฟ้า Plug-in Hybrid หรือ PHEV Plug-in Hybrid Electric Vehicle เป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่พัฒนาต่อยอดมาจาก HEV Hybrid Electric Vehicle ซึ่งมีการทำงานทั้ง 2 ระบบน้ำมันและไฟฟ้า แต่เพิ่มระบบเสียบปลั๊กชาร์จไฟขึ้นมา อัดประจุไฟฟ้าจากภายนอก และนำมาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่นั้นทำให้สามารถวิ่งได้ในระยะทางไกลกว่า HEV ครับ ประเภทที่ 3 ยานยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่หรือ BEV Battery Electric Vehicle เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่มีการปล่อยไอเสียออกมาเลย เนื่องจากเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า และใช้พลังงานแบตเตอรี่ไฟฟ้า ซึ่งมาจากการเสียบปลั๊กชาร์จไฟฟ้าอย่างเดียว ไม่มีการปล่อยมลพิษทางอากาศจากยานยนต์โดยตรง และประเภทที่ 4 ยานยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิง หรือ FCEV Fuel Cell Electric Vehicle เป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่ได้พลังงานมาจากเซลล์เชื้อเพลิง Fuel Cell โดยเติมพลังงานเชื้อเพลิงไฮโดรเจนจากภายนอก ซึ่งยานยนต์ในประเภทนี้นะครับ ยังหาได้ยากบนท้องถนน เนื่องจากตัวสถานีเชื้อเพลิงไฮโดรเจนมีน้อยมาก โดยยานยนต์ไฟฟ้าทั้ง 4 ประเภทนี้แหละ คือความหวังบนท้องถนน ที่จะช่วยลดสภาวะโลกรวน มาร่วมด้วยช่วยกัน หากใครมีความพร้อมก็อย่าลืม เปลี่ยนมาใช้รถ EV หรือยานยนต์ไฟฟ้ากันเถอะครับ สามารถติดตามกิจกรรมข่าวสารความรู้เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Khonbandarnfai และเว็บไซต์ khonbandarnfai.org ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน พุทธศักราช 2565